คือตัวนี้ค่ะลูก เอาตัวที่เปลี่ยนไปแล้วลบตัวเริ่มต้นหารด้วย h ตัวนี้คือเฉลี่ยกัน ตัวที่สองตัวที่สองตัวนี้ชื่อว่าอนุพันธ์ ถ้าอนุพันธ์ตัวนี้ให้ยกโจทย์มา ถ้าอนุพันธ์นะคะยกโจทย์มา แล้วตัวนี้จะทำการดิฟได้เลย เมื่อไหร่รู้ว่ามัน คืออนุพันธ์ภาษาไทยใช้คำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงอัตราการเปลี่ยนแปลงหรืออนุพันธ์คือคำเดียวกันเป็นตรงนี้ถ้าเป็นเงื่อนไขหลังก็ดิฟได้เลยนะคะลูก ดิฟต้องมีหนึ่งขีดนะถ้าใครครูให้เขียนส่งมาไม่มีหนึ่งขีดก็คือผิดเลยลูก สองบรรทัดมันไม่เท่ากันนะลูกบรรทัดบนคือ x กำลังสองบรรทัดที่สองดิฟแล้วได้ สอง x ค่ะ ชี้กำลังหล่นมาคูณสัมประสิทธิ์นะเมื่อวานใครไม่อยู่ก็คือตัวนี้ชี้กำลังหล่นมาคูณสัมประสิทธิ์ เมื่อหล่นแล้วชี้กำลังจะลดหนึ่งแต้ม อันนี้เขาเรียกว่าอนุพันธ์หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x ใดๆลูก แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าอ่ะเมื่อเทียบกับความยาวด้านโจทย์ข้อนี้เมื่อเทียบกับความยาวด้านที่ยาวเท่ากับสิบเซนติเมตร ตรงนี้ความหมายก็คือตรงไหนที่อดีตเคยเป็น x จะแทนด้วยสิบ มันต้องมีขีดนะคะอดีตไหนเคยเป็น x เหมือนความรู้ฟังก์ชันม สี่ ฟังก์ชันม สี่ เลยก็เป็นสองคูณสิบ คำตอบคือยี่สิบอันนี้เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงหน่วยจะไม่ต้องใส่นะ ก็ไม่ต้องใส่หน่วยอันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออนุพันธ์หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามีคำว่าเฉลี่ย เฉลี่ยวันนี้ไม่ให้ทำแต่ว่าให้รู้ว่าข้อสอบคุณมีเฉลี่ยด้วยถ้าเฉลี่ยตัวนี้หลักการทำเนี่ย ให้ยกโจทย์เดิมมา ยกโจทย์เดิมมาซึ่งโจทย์เดิมก็คือ f x นะคะเท่ากับ x กำลังสอง ตรงไหนอดีตที่เคยเป็น x จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขตามที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็คือเริ่มเปลี่ยนไปแล้วที่สิบสอง ลบเริ่มต้นก็คือที่สิบ แล้วหารด้วยแล้วหารด้วยสิบสองลบสิบ ตัวที่เปลี่ยนไปแล้วลบตัวเริ่มต้นอดีตไหนในฟังก์ชันโจทย์ที่เคยเป็น x จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขทันที ถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขทันทีอันนี้เจอ x ก็เปลี่ยนเป็นสิบสอง กำลังสองไม่เปลี่ยนเพราะไม่ใช่ x ลบเจอ x เปลี่ยนเป็นสิบ กำลังสองแล้วหารด้วยสอง ข้อนี้จึงตอบออกมาเท่ากับยี่สิบสอง เพราะว่าลบก่อนหารที่หลังนะคะ เป็นตรงนี้เขาเรียกว่าเฉลี่ยกันเมื่อวานนี้พูดพูดอันนี้เพิ่มขึ้นมาแต่วันแรก อ๋อครูหาหาเฉลี่ยก่อนห้องนี้ ใช่ครูหาเฉลี่ยก่อน แล้วครูมาหาอนุพันธ์ทีหลัง โอเคค่ะ ห้องบางห้องครู สอนอนุพันธ์ก่อน อ่ะมาข้อนี้ ปรากฏว่าข้อสี่อันนี้เราหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้หาแล้วนะลูก ความสัมพันธ์ตัวนี้หาสามเหลี่ยมด้านเท่ามาแล้ว ปรากฏว่าสีที่อยู่ด้านขวา ด้านขวาตัวนี้ มีการดำเนินการเอามาลบกัน เขาเรียกอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย อันนี้คือเฉลี่ยนะลูกเฉลี่ยกัน แต่คำถามมีสองคำถามค่ะลูก อีกคำถามหนึ่ง อีกคำถามหนึ่งเขาถามอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้จะให้เลขมาเพียงเลขเดียวก็คือความยาวของด้านเป็นสิบ อัตราการเปลี่ยนแปลงพูดก่อน ก็ให้ความยาวก่อน เฉลี่ยพูดทีหลังก็ให้ทีหลังค่ะเว้นตรงนี้เวลาที่ทำ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉยๆ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนุพันธ์ หลักการตัวนี้ก็ยกโจทย์ตัวเดิมมาก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ที่มีความสัมพันธ์เราหาแล้ว รูทสามส่วนสี่ x กำลังสอง เสร็จแล้วตรงนี้ทุก คนก็ดิฟเหมือนปกติ หลักการดิฟนะเมื่อวานใครไม่เข้าใจวันนี้ดีนะ วันนี้ครูจะให้ดิฟส่งครูห้าข้อนะคะ อันดับที่หนึ่งชี้กำลังหล่นลงมา คูณสัมประสิทธิ์ ปรากฏว่าสัมประสิทธิ์เป็น square คูณไม่ได้ เป็นถ้าสัมประสิทธิ์เป็น square คูณไม่ได้ก็เขียนสองครั้งไว้ แล้วก็คูณด้วยรูทสามส่วนสี่ ชี้กำลังลดหนึ่งแต้มทันที ชี้กำลังลดหนึ่งแต้มทันที แล้วทำการตัดกันได้ พอตัดเสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้ให้ความยาวด้านมาว่าเราจะหาอนุพันธ์หรืออัตราการเปลี่ยนแปลง ขณะที่ความยาวด้านเป็นสิบขณะที่ความยาวด้านเป็นสิบ เจอ x ตรงไหนก็แทน x ด้วยสิบ ตัวเลขอื่นๆยังคงสภาพเดิมๆก็ตัดทอน คำตอบข้อนี้ก็ตอบห้ารูทสามนิยมเอาห้า สัมประสิทธิ์ไว้ข้างหน้าลากเพราะว่าคูณข้างในไม่ได้นอกนอกกับในคูณกันไม่ได้ก็จบแล้ว นะคะ ก้อนนี้มีแค่นี้วันนี้จะให้รู้จักอนุพันธ์นะคะอนุพันธ์เพราะว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเฉลี่ยก็พอรู้จักแล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตสกรีนให้สำหรับบางคนที่ เดี๋ยวจะ เช็คชื่อแล้วนะตอนนี้พอครูเขียนโจทย์แล้วครูจะเช็คชื่อนะคะอ่ะโอเควันนี้จริงๆแล้วอ่ะครูตั้งใจจะขึ้นตัวที่เป็นอนุพันธ์ ก็คือตัวนี้โดยใช้สูตรสัญลักษณ์ก็บอกไปแล้วเมื่อวานพูดแวบๆไปก็คือตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ขีดก็คืออนุพันธ์ถ้าไม่มีขีดเดียวคือฟังก์ชันโจทย์ ไม่มีสักขีดหนึ่งคือฟังก์ชันโจทย์แต่ถ้ามีหนึ่งขีดคือผ่านการ diff แล้วนะคะใครไม่ขีดไม่ได้เพราะถ้า diff ค่าคงที่ได้ศูนย์เสมอ เพราะหนูก็ไม่ต้องจำอะไรจำแค่ว่าวิธีการว่าเราจะ diff ยังไงนะคะ โอเควันนี้ครูจะเขียนโจทย์ให้นะคะเขียนโจทย์ให้แล้วครูขอให้หนูทำแล้วเดี๋ยวส่งครูภายในคาบนี้นะคะ อ่ะ คำสั่งตัวนี้ให้หาอนุพันธ์ เด็กๆหากระดาษหรือหาสมุดมาเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปส่งครู อันนี้คำว่าอนุพันธ์เฉยๆมันจะไม่ <coughs> มันจะมีขีดเดียวแต่บางคนไปเรียนไปหาความรู้เพิ่มเติมมีหลายขีดอันนั้นจะเป็นอันดับที่สูงขึ้น วันนี้เราเริ่มอนุพันธ์อันดับหนึ่งก่อนนะคะ ครูให้ตัวอย่างห้าข้อหนูส่งห้าข้อนะคะลูก <coughs> อ่ะข้อที่หนึ่ง ใครพร้อมเครดิตไปครูก็ได้ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างขออนุญาตสอนก่อน แล้วเดี๋ยวให้ทำห้าข้อ ฝนตกแล้วหลับหมดแล้ว หลับแล้วหลับแล้วสุธิดาพร้อมดิฟเลยค่ะลูก
สิบสอง สิบสองเอ็กซ์กำลังสอง
อ่ะพูดเลยค่ะลูกว่าไป สิบสอง x กำลังสองพูดต่อได้ไหมคะลูก
ลบสิบเอ็กซ์
ลบสิบ x ค่ะลูก
แค่นี้แหละครู
อันนี้อันนี้ลูกชี้กำลังหนึ่งลงมาคูณจัง
อ๋ออันนี้บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งต้องเหลือลูกต้องเหลือนะคะอันนี้ชี้กำลัง หนึ่งมาคูณโอเคให้คะแนน ก่อนดายี่สิบเจ็ด ตัวตัวตัวที่สามมาเด็กๆอย่าอย่าหลงนะคะอันนี้มีชี้กำลังหนึ่งแล้วก็ลงมาคูณสัมประสิทธิ์มัน จะได้หนึ่งนะคะลูกเมื่อกี้ที่ครูเปิดแวบๆในสูตรมันบอกว่า diff x ได้หนึ่งนะคะลูก แต่ diff ศูนย์แต่ diff ศูนย์ตัวนี้ไม่เออไม่ใช่ขอโทษที diff ร้อยได้ศูนย์ลูก diff ตัวเลขได้ศูนย์เสมอ diff ตัวเลขอันนี้ diff ได้ศูนย์เสมอนะคะอันนี้ diff ได้ศูนย์เสมอ แต่ x ได้หนึ่งอันนี้คือตอบแล้วนะคะลูกเรียบร้อยค่ะหนึ่งข้อผ่านไปโอเคยี่สิบเจ็ดเอาคะแนนไปแล้วข้อต่อไปเป็นข้อที่สอง อันนี้เป็น y นะคะตอนหนูตอบหนูแค่อย่างเดียวแต่เวลาเขียนส่งครูต้องมีสัญลักษณ์การ diff ด้วยนะคะ อันนี้ครูเริ่มมีโจทย์ที่มันยากขึ้นนิดนะคะ อ่ะ เด็กๆไม่ต้องตกใจกับชี้กำลังที่มีอยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราดิฟคือเอาชี้กำลังหล่นคูณสัมประสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเอาชี้กำลังหล่นคูณสัมประสิทธิ์แล้วลดให้ได้หนึ่งแต้ม ลดหนึ่งแต้มย้ำย้ำว่า เมื่อคูณแล้วตกลงมาคูณแล้วชี้กำลังลดหนึ่งแต้มเพราะฉะนั้นตรงนี้สัญลักษณ์คือ dy by dx อ่ะตกแล้วค่ะฝนน่านอนแล้ว อ่ะขอคนอื่นช่วยดิฟหน่อยเร็วดิฟหน่อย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  เร็ว ตะกิด เงียบ ตะวัน อ่ะไม่งั้นครูให้สุทธิดาดิฟต่อนะอ่ะตะวันดิฟเลยค่ะลูก
แปดเอ็กซ์ครับครู แปดเอ็ก
นะว่าไปครับลูก
ลบเก้า บวก เอ้ย ลบสาม
เด็กๆขาตัวนี้ชี้ กำลังมันตกมาแบบนี้นะลูกลบหนึ่งคูณกับบวกนะคะลบคูณบวกได้ลบสามอ่ะโอเคตะวันเรียบร้อยชี้กำลังลบหนึ่งนะลูกลดอีก หนึ่งค่ะลูกลบหนึ่งลดอีกหนึ่งเป็นชี้กำลังเท่าไหร่ดีครับลูก เอางานเข้าลบสองค่ะลูก ชี้กำลังลบหนึ่งลดอีกหนึ่งก็คือลบสองนะคะลูก เป็นเนี้ยมันคือหน้าที่ของเราหล่นมาคูณแล้วชี้กำลังลดหนึ่งแต้ม ตัวแรกนะคะครูอธิบายตัวแรกให้ฟังที่มันมี สี่ เอ็กซ์ กำลังสองตัวนี้ มันคือสี่คูณสองแล้ว x ตัวนี้กำลังสองลดหนึ่งแต้ม ซึ่งลดหนึ่งแต้มจึงเหลือหนึ่งค่ะลูกสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่งลบหนึ่งจึงเหลือศูนย์ แต่ตัวที่ชี้กำลังติดลบความหมายสื่อว่าลบหนึ่งลดอีกหนึ่งค่ะลูกลบอีกหนึ่ง ตัวที่สี่จะได้ลบสิบ x อ่ะใครตอบครูได้บ้างว่าชี้กำลังเท่าไหร่
ลบสาม
พิมพ์ก็ได้ครับ
ลบสาม
ต่อมา
ลบสาม
อ่าลบสามมีสองคนที่ยังตื่นอยู่มีตะวันอ่าปัณพรถูกต้องค่ะ อ่าปัณพรปัณพรให้คะแนนปัณพรก่อนตะวัน แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็คือสุทธิอ่ายี่สิบเจ็ด สุทธิดาถูกแล้วโอเคเป็นลบสามนะลูก ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายบอกครูเลยค่ะลบคูณบวกใครจะพิมพ์
บวกสิบแปด
ลบสิบแปด
อรพันธ์
เอ็กซ์ลบสี่
เอ็กซ์
ชี้กำลังอย่างเดียวเลยนะอเดี๋ยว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 อรพันธ์เนี่ยพิศลาขาครูขอสัมประสิทธิ์ด้วยค่ะลูก
กำลังสี่
อรพันธ์ขา อภิสลาขาขอสัมประสิทธิ์ด้วยลูก สองคนที่มาถูกต้องแล้วลูก โอเคกดเดี๋ยวนะกฎชพันธ์กับอภิสลาค่ะ กฎชพันธ์อภิสลาใจเย็นใจเย็น อืมม.ปลายไม่เรียงตามตัวอักษรจะหายากๆหน่อยเจอแล้วลูกอภิสราสิบเจ็ดนะลูกโอเค อันนี้เป็นบวกสิบแปดค่ะลูก สิบแปด x กำลังลบสี่ตอบชี้กำลังกันอย่างเดียวเลยลูก อันนี้เป็นบวกสิบแปด ถามว่าถ้าโจทย์มาแบบนี้ถือว่าจบแล้ว แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้มาแบบนี้ทุกคนเพื่อความสวยงามลงมาอีกหนึ่งบรรทัดลูก อันนี้สวยแล้วอันนี้สวยแล้วแต่ตัวที่สามไม่สวยลูก ตัวหนึ่งสวยสองสวยแต่ตัวที่สามไม่สวยไม่สวยก็เพราะว่าชี้กำลังติดลบ อาจจะไม่มีช้อยให้หนูเลือก ชี้กำลังติดลบให้เอาลงมาเอาตัวแปรลงมาตัวเลขข้างหน้าไม่เกี่ยวสัมประสิทธิ์ไม่เกี่ยว ชี้กำลังจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกทันที ทำเพื่อให้ความสวยงามคือชี้กำลังเป็นบวกค่ะลูก ทำเพื่อความสวยงาม อันนี้ถึงจะมีข้อสอบ อ่าเขาเรียกมีช้อยให้หนู โอเคนะคะ อ่ะข้อสามถ้าหนูโอเคแล้วแกล้งเพื่อนก็ครูก็จะให้อีกประมาณสองข้อ แป๊บหนึ่งด้วยความด้วยความเร็วสูงเดี๋ยวมันตื่นมาลอกพวกเรา อ่ะเด็กๆขาไปข้อที่นี่ค่ะลูก ข้อนี้มันจะเริ่มมีปัญหาขึ้นมามันจะมีแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อ่ะถ้าเจอโจทย์เหตุการณ์อย่างเงี้ยลูก มันคือมันคือข้อสองเมื่อกี้แต่มันต่างตรงที่ว่าเขาเรียกโจทย์นี้ว่าโจทย์ไม่ พร้อมลูก โจทย์ไม่พร้อมดิฟนะคะลูกโจทย์ไม่พร้อมดิฟทำให้มันพร้อมโดยการตบมันขึ้นไปข้อสอง ตบไปให้อยู่ในสภาพเหมือนข้อสองโดยที่ข้างหน้ายังไม่มีแม้แต่ขีดเดียวนะลูกยังไม่ได้ดิฟนะคะแค่จัดโจทย์ให้พร้อมลูกอันนี้คือจัดให้พร้อมลูก หลักการจัดให้พร้อมคือตบมันขึ้นไปก่อนค่ะ ตบมันขึ้นไปเลขสามไม่เกี่ยวตบ x ขึ้นไปชี้กำลังจะเป็นลบสอง ต่อมาบวกห้าไม่เกี่ยวตบขึ้นไป x จะเป็นชี้กำลังลบสาม ลบหกไม่เกี่ยวตบ x ขึ้นไปยกกำลังจะเป็นลบสี่ โจทย์พร้อมอันนี้คือพร้อมก็ดิบได้เลยค่ะ อันนี้คือโจทย์ข้อข้อสามอ่ะเขาเรียกโจทย์ไม่พร้อมดิบเราสามารถปรับรูปให้พร้อมดิบได้พอเราปรับแล้วเรียบร้อย อยู่ข้างบนเชื่อมด้วยบวกลบอยู่อ่าอยู่ที่เศษเชื่อมบวกลบดิบได้เลย อยู่ที่เศษแล้วเชื่อมด้วยบวกลบดิบได้เลย อ่ะครูขออนุญาตไปเร็วข้อนี้ลบหก x กำลังลบสามนะลูก อ่าตัวกลางตัวกลางขอสัมประสิทธิ์พร้อมกับ เอ่อชี้กำลังตอบครูได้เลยอ่ะตัวกลางใครจะตอบแล้ว
ลบสิบห้าเอ็กซ์กำลังลบสี่
โอเค โอเคอภิสรากับอืมอภิสรา กับยี่สิบเจ็ดสุทธิสุทธิดาโอเค อันนี้เป็นลบสิบห้า บางทีมันก็พิมพ์ยากสุทธิดาครูเข้าใจ เอ้ยไม่ใช่สุทธิดาอภิสรา ลบสิบห้า x กำลังลบสี่ค่ะลูกเขาก็พยายามจะทำให้เป็นอ๋อสรวิทย์ทำได้บวกยี่สิบสี่โอเคให้สรวิทย์กับก่อนชนก ก่อนชนกเนาะโอเคเก่งมากพยายามจะพิมพ์อนุมาด้วยอนุมาตอบยี่สิบสี่เองลูก อนุมาตอบยี่สิบสี่อ่ะลูกอนุมาพิมพ์ไม่เก่งมันสองคนนั้น <laughs> อ๋อ พยายามจะพิมพ์เขามีกำลังด้วยอันนี้ลูกขอโทษค่ะยี่สิบสี่ค่ะลูกลบคุณลบเก่งมากค่ะลบมาก ทุกคน อนุมาไปใส่ลบห้าไว้ข้างหลังโอเค เรียบร้อยนะคะแต่ข้อนี้ครูย้ำว่าถ้าโจทย์เดิมเป็นเศษส่วนเมื่อเราดิฟเสร็จแล้วเราต้องเอากลับลงมา อันนี้คือไฟบังคับแต่ในข้อสองไม่ได้บังคับนะลูก เป็นตรงนี้จะได้ลบหกส่วน x กำลังสามเป็นไฟบังคับลูก ถ้าโจทย์มันอยู่ข้างล่างทำเสร็จก็ต้องเอากลับลงมาถ้าชี้กำลังเขายังติดลบอยู่ นี่คือเรียบร้อยแล้วค่ะลูก โอเคถ้าหนูพร้อมครูก็จะไอ้นี่เลยค่ะลูก อ่ะ เด็กๆขาเป็นข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่ ข้อสี่อีกข้อหนึ่งนะ ข้อสี่โจทย์ข้อนี้บอกว่าอันนี้โจทย์บอกว่าอันนี้เกิดเป็นความยากขึ้นมานะคะลูก โอเค ไม่เอาอยู่ อ่ะโจทย์ข้อนี้เขาเรียกโจทย์ไม่พร้อมดิฟ เลขสองคือสัมประสิทธิ์นะลูก มันคือรากที่สองตัวนี้โจทย์ไม่พร้อมดิฟเหมือนเดิม โจทย์จะพร้อมดิฟก็ต่อเมื่อเหมือนข้อหนึ่ง นะคะเหมือนข้อหนึ่งเป๊ะเลยแผ่มาแบบสวยงามแบบนี้เลยคือพร้อมค่ะลูกไม่มีเศษส่วนไม่มี square root นะคะแต่ถ้ามี square root มีเศษส่วนปรับนิดนึงให้พร้อมอันนี้จัดรูปให้พร้อมนะลูกเขาเรียกจัดรูปเหมือนเดิมนะลูกให้พร้อม ตัวนี้หลักการจัดรูปให้เอา square ออกไป ยากก็คือชี้กำลังเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ห้ามงงนะลูกรากตัวนี้เป็นรากเบอร์สองให้เอาชี้เดิม ส่วนได้เบอร์รากอะค่ะลูกชี้กำลังเดิมส่วนได้เบอร์ราก ไม่งงนะทุกคนเพราะฉะนั้นตัวนี้เอารากออกนะคะ ตัดมาก็บวกด้วย x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม อันนี้คือรูปสุดท้ายที่ยากสำหรับพวกเราคือเป็นอะไรที่ไม่ชอบ ชี้กำลังที่มันจะมีปัญหาในการลดหนึ่งแต้ม อ่ะ วิธีการเหมือนเดิมชี้กำลังหล่นมาคูณสัมประสิทธิ์ ชี้กำลังหล่นมาคูณสัมประสิทธิ์นะคะหล่นมาคูณสัมประสิทธิ์ ดูนะชี้กำลังหล่นมาคูณสัมประสิทธิ์แต่ มันคือชี้กำลังลดหนึ่งแต้ม ครูพยายามสอนเรื่องการไขว้เศษส่วนเนี่ยครูพยายามบอกหนูว่าไขว้เก่งๆใครตอบครูได้บ้างว่าเศษหนึ่งส่วนสองลดหนึ่งแต้มแล้วเหลือเท่าไหร่
ลบหนึ่งส่วนสอง
อ่ากฎชกรมาแล้วกฎชกรลบหนึ่งส่วนสองค่ะลูกเวลาที่หนูไขว้กันตัวนี้คือส่วน แล้วก็ไขว้ขึ้นไปก็เป็นหนึ่ง คูณขึ้นไปทะแยงแบบเนี้ย ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองถูกต้องค่ะลูก สุดท้ายอันสุดท้ายมันคือเศษหนึ่งส่วนสามคูณสัมประสิทธิ์ตัวเดิมมันก็ได้เศษหนึ่งส่วนสามเพราะมีคูณหนึ่ง แต่ชี้กำลังของเขาเนี่ยชี้กำลังของเขาเนี่ยจะลดหนึ่งแต้ม เศษหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งแต้ม ครูพยายามบอกอ้าสรวิทย์เก่งมากลบสองส่วนสามพิมพ์เก่งด้วยนะเนี่ย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเด็กๆขาตัวเนี้ยที่ครูสอนไปบอกว่าเด็กๆไม่ต้องไปยึดมอต้นแล้วคนละน้องคนละนอกไกวแม่งเลย ทีเนี้ยพอเวลาตอบมันจะตอบแบบนี้นะสวยงามเลยลูกคราวนี้จะตอบสวยงามตัดนะคะลูก เหลือหนึ่งส่วน x กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง บวกเศษหนึ่งส่วนสาม x กำลังสองส่วนสาม ตัวไหนอยู่ล่างก็อยู่เหมือนเดิมแต่ตัวไหนไม่อยู่ล่างก็ไว้ที่เศษเดิม สามอยู่ส่วนอยู่ที่เดิมแต่ x น่ะอยู่ที่เศษลงมาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ชี้กำลังติดลบแต่โจทย์ข้อนี้มันมี square เพื่อความถูกต้องเราจะคืน square ให้เขา มันคือ x กำลังหนึ่งส่วนรากเบอร์สอง ถัดมาเศษหนึ่งส่วนสามสามไม่เกี่ยวนะลูก มันจะใส่รากเบอร์สามลูกคือเบอร์ รากเบอร์สามของ x กำลังสอง โจทย์มาเป็นรากตอบก็เป็นรากมีแค่นี้ค่ะลูก มีแค่นี้ที่ครูจะให้ทำวันนี้ ก็คือหนูต้องเคลียร์อันนี้ให้แน่นก่อนแล้วก็ถึงจะไปดิฟที่มันยากขึ้นนะคะ โอเควันนี้ครูขออนุญาตให้เป็นการทำที่ว่าหนูเขียนใส่กระดาษส่งแล้วก็ ใช้เสร็จก็ ออกได้เลยนะคะ โอเคนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นครูขอห้าอ่าห้าข้อนะคะ ข้อห้านะทุกคนเป็นการทำแล้วเดี๋ยวส่งเดี๋ยวครูเข้าไปสร้างคลาสรูมแป๊บหนึ่ง สร้างสร้างงานแป๊บหนึ่ง เด็กๆถ้าเจอ y อ่ะเวลาดิฟก็ใส่ y แดดได้นะคะลูก อ่ะสี่ข้อพอแล้วกันลูก สี่ข้อนะทุกคนสี่ข้อนะใครไม่เห็นบอกนะคะ โอเคสี่ข้อนะคะ ครูส่งให้ที่ไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูเข้าไปสร้าง classroom แป๊บหนึ่งนะคะ ครูจะเข้าไปสร้าง classroom ให้ส่งอันนี้ชื่อชื่อก็คือ อนุพันธ์นะคะ การหาอนุพันธ์นะโอเค